ลุ่มน้ำน่านจะเป็นลุ่มน้ำหนึ่งที่เป็นลุ่มน้ำกำลังสำคัญ มันมีปริมาณที่ดึงมาใช้อย่างไม่ได้นะครับ วันนี้ที่จะไปดูก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของแก้มลิง
กรมชลประทานขุดแก้มลิงสู้ภัยแล้งอีกหนึ่งแนวทางตามยุทธศาสตร์การเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนในแต่ละพื้นที่ลุ่มน้ำตามรูปแบบที่เหมาะสมกับศักยภาพของแต่ละพื้นที่ซึ่งได้เร่งขุดแก้มลิงอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมแล้วกว่า สามร้อย แห่งในพื้นที่ ห้าสิบ จังหวัดทั่วประเทศเพื่อให้มีพื้นที่รองรับน้ำเพิ่มขึ้นในช่วงฤดูฝนนี้สำหรับเก็บตุนน้ำไว้ใช้ฤดูแล้งหน้า ในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกได้ดำเนินงานโครงการแก้มลิงบ้านลาดบัวขาวโดยมีพื้นที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ไร่เก็บกักน้ำได้ หนึ่งล้านสองแสน ลูกบาศก์เมตรทั้งนี้บริเวณโดยรอบแก้มลิงบ้านลาดบัวขาวเป็นที่ตั้งของบ้านเรือนราษฎรและสถานที่ราชการจำนวนมากจึงสามารถเป็นแหล่งน้ำดิบในการผลิตประปาเพื่ออุปโภคบริโภคของคนในพื้นที่รวมถึงหน่วยราชการและยังจะช่วยบรรเทาอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากที่มักจะเกิดขึ้นทุกปีได้อีกด้วย